สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็พบกับบ่าวใจในช่องบ่าวลาว Channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ สิมา ขอขอบคุณแม่เนาะแม่ฮักอยู่ทางฮ่องกงพู้นล่ะ แม่ฮักอันนี้เดี๋ยวบ่าวใจสิเล่าสู่ฟังเนาะ แม่ฮักเพิ่นอยู่ทางฮ่องกงเพิ่นก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงวิกฤตคือกันเพิ่นว่าเพราะว่าตอนนี้ก็ในอยู่ในช่วงโควิดหั้นแหละ ไปไสมาไสก็ยาก เดี๋ยวบ่าวใจสิย้อน ให้เบิ่งเนาะว่า ตอนนั้นน่าจะครึ่งปีที่แล้วพี่น้องก่อนจะรู้จักกับกับแม่อัน ที่อยู่ฮ่องกงนี่ ครึ่งปีที่แล้วตอนนั้นเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดครั้งทำอิฐพี่น้องหรือว่าครั้งแรกเนาะ แล้วบัดนี้บ่ใจตอนนั้นน่ะ เว้าเว้าความจริงเลยพี่น้อง เงินสิซื้อข้าวยังบ่มีตอนน่ะเงินสิซื้อข้าวยังบ่มีเนาะ ในการเฮ็ดคลิปตอนนั้นก็บ่ได้มีรายได้จากการเฮ็ดคลิปบ่ได้มีรายได้จาก ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละแต่ว่า เงินมันบ่ถึงเกณฑ์ว่าซั่นซะเงิน YouTube บ่ฮอดร้อยบ่ฮอดร้อยดอลลาร์ต่อเดือน ห้าเดือนได้เทื่อหนึ่งพี่น้องห้าเดือนจึงได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยดอลลาร์ ก็บังเอิญเนาะแม่เพิ่นทั้งอยู่ ทั้งอยู่ฮ่องกงเพิ่นทั้งอิหยังเกาะสิว่าจั่งใด ทางฮ่องกงเอ้อว่าจั่งซี้ซะอัน แล้วบัดนี้เพิ่นก็ได้ add เฟซมาหาเนาะ add เฟซมาหาบ่ใจว่า อันนั้น ก็แชตคุยกันพี่น้องคุยกันธรรมดาตามปกติของเราเคย คุยกันหั้นแหละ กับอันพี่ๆน้องๆหั้นแหละแต่ว่าคุยกับแม่นี่แม่เพิ่นก็เลย เพิ่นน่าสิเบิ่งออกว่าเราตอนนั้นเราลำบากแรงคือบ่ใจแบบบ่มีเงินแบบจักจักดี้เลยนะในในกระเป๋านี่ แต่ว่าตอนนั้นบ่ใจเฮ็ดเวียกก่อสร้างอยู่ตอนช่วงนั้นแต่ว่าเฮ็ดเวียกก่อสร้างก็บ่ค่อยสิได้เงินเพราะว่างานก็บ่ค่อยดีตอนนั้น เพิ่นก็เป็นคนที่ ยื่นมือเข้ามาช่วยเลยนะเป็นคนที่ว่ายื่นมือเข้ามาช่วยเฮ็ดให้แบบว่า ดีขึ้นนะชีวิตดีขึ้น เลยก็คือแบบเปลี่ยนเนาะจากว่าบ่มีเงินจักกีบเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ ฝากเงินมาให้กันเพิ่นว่า ฝากมาให้ใช้จ่ายเนาะตอนนั้นก็ยังบ่รู้จักกันกับเพิ่นนั่นพ่อพ่อปานใดดอก เพิ่นก็เออก็มีความรู้สึกดีๆกับเพิ่นว่า เพิ่นก็ตอนเราวิกฤตอิหยังแต่ว่าบ่ใจก็บ่เคยเว้าเนาะบ่บ่บ่เคยเอ่ยปากเลยนะว่า ตอนนี้ข้อยบ่มีเงินเด้อแบบคิดอันนั้นนี้นะแต่ว่าที่จริงก็เป็นคนบ่มีหั้นแหละ บ่มีจนขั้นว่าน้ำมันรถก็ บ่มีตอนนั้นนี่ยังบ่มีรถเลยนะ รถจักรรถรถรถมอไซค์นี่มอไซค์คันนี้นี่ บ่จะยังบ่ได้มีเลยตอนที่ยังบ่ทันได้รู้จักกับแม่ อยู่ทางฮ่องกงนะ แต่บัดนี้ พอรู้จักกับเพิ่นประมาณเดือนปลาย ก็เลยเพิ่นถามว่ามีรถบ่มีหยังบ่ บ่จักก็ตอบว่าบ่มีรถเนาะสิไปถ่ายคลิปก็บ่มีแล้วบัดนี้เฮ็ดเวียกก็บ่ได้ตอนตอนนั้นไปเป็นโรคภูมิแพ้นำเพิ่นก็ถามเนาะถามนั่นถามนี่เราก็บอกเพิ่นไปว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่เด้อเรายังบ่มีรถ บ่มีหยังเพิ่นก็เลย เดี๋ยวแม่เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวแม่จะซื้อให้เออก็ตอนตอนแรกๆก็เชื่อแน่ก็บ่เชื่อปานใดพี่น้องตอนแรกๆนะบ่เชื่อปานใดเนาะก็เลยแบบพอฮอดอีหลีพี่น้องเพิ่นได้ฝากเงินมาให้เนาะฝากมาให้ประมาณหมื่นหนึ่งนี่ล่ะหมื่นหนึ่งเพิ่นฝากเฮาก็ทอนเพราะว่าเฮาวันนี้พ่อพ่อได้เก็บเงินอีกหน่อยหนึ่งแหละแน่ละเด้เฮาเฮ็ดเวียกนำอิหยังนำเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ไปซื้อรถอีหลีพี่น้องก็เลยไปเอารถคันนี้โอ้ยซอยจนตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันพี่น้องจนถึงปัจจุบันนี้เพิ่นก็ยังอั่น take care แล้วก็ส่งเครื่องส่งของอิหยังมาให้เพิ่นก็แบบว่าง่ายๆซะเพิ่นนี่เป็นเป็นห่วงเป็นเป็นห่วงแบบเป็นห่วงเพิ่นถาม take care ตลอดก็เออรู้สึกดีเนาะที่ว่ามีคนมาฮักมาแพงเฮาถึงเพิ่นจะอยู่ไกลพี่น้องแต่ว่าเพิ่นนั่น support support บ่ว่าสิว่ากำลังใจอิหยังนี่เพิ่นก็ส่งมาตลอดเนาะเฮาก็ดีใจเนาะบ่ว่าสิเป็นฤดูยามหนาวนะเพิ่นก็ยังได้ฝากเครื่องฝากผ้าห่มฝากอิหยังมาให้ตื่นตื้นตันใจหั้นนะจะก็จักกันสิว่าจั่งใดเนาะก็แบบว่าพอได้รู้จักกับให้บัดนี้พอบ่ใจได้มีเงินแหน่จักเล็กจักน้อยพี่น้องพอได้เก็บเล็กน้อยเงินที่เพิ่นส่งให้นะบ่ใจก็บ่ได้ใช้บ่ได้ใช้บ่ใจก็เก็บไว้เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นเพิ่นก็ก็ขอบใจแม่หลายๆเนาะถ้าเดี๋ยวบ่ใจเปลี่ยนมุมก่อนพี่น้องแต่ก่อนน่ะยังบ่ทันมีรถเนาะยังบ่ทันมีรถแล้วใช้รถนำกันกับพ่อหั้นแหละใช้รถคันสีแดงทางหลังนี่ล่ะนี่รถคันนี้ล่ะใช้นำกันพอเวลาพ่อไปเวียกก็บ่ไปบ่ได้เพราะว่าบ่ใจก็ต้องได้เอาไปเวียกไปงานแหน่เพิ่นรถเพิ่นรถคันเดียวพอได้รู้จักกับเพิ่นก็เลยมีรถมีรถขับเนาะคือเดี๋ยวนี้ก็มีรถขับพอไปไสมาไสถึงมันจะบ่แม่นว่ารถโตนฮ้านเนาะมันก็เป็นรถมือสองหั้นแหละพี่น้องคันสิว่ารถมือสองมือสองหั้นแหละแต่ก็ยังดีที่เรายังมีรถขี่ถึงทุกมื้อนี้ก็ยังแบบเป็นห่วงเป็นใยเพิ่นอยู่เพิ่นถึงเพิ่นจะอยู่ไกลเราก็ take care กับเพิ่นตลอดเพราะว่าเพิ่นก็คันสิว่านี่คนที่เข้ามาในชีวิตบ่ใจก็เพิ่นก็มีคนฮักแพงก็หลายคนเฮ็ดให้แบบว่ามีความผูกพันเราก็มีความผูกพันเออแม่แม่คนนี้ก็คือแม่เราเลยมีความรู้สึกแบบนั้นเลยนะพี่น้องแต่ว่ามีหยังก็เพิ่นก็เล่าสู่ฟังเพิ่นไปเฮ็ดงานอิหยังอิหยังหั้นนะเพิ่นก็ก็บ่ใจก็นับถือเพิ่นเป็นแม่เพิ่นก็นับถือบ่ใจว่าเป็นลูก ก็ขอบใจหลายๆเด้อแม่ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนาะ สำคัญบ่บ่บ่แพ้กันเลยก็คือท่านผู้ชมพี่น้อง ท่านผู้ชมที่เบิ่งบ่ใจในคลิปนี้เนาะ หรือว่าคลิป คลิปนี้หรือคลิปต่อไปหรือคลิปที่แล้ว นี่แหละ ถ้าพี่น้องบ่ซอย กดไลค์กดแชร์ก็คือสิบ่มีฮอดมื้อนี้พี่น้อง ก็คือเป็นญ้อนนั่นซุมเจ้านี่แหละซุมแม่นี่แหละซุมเอื้อยซุมน้องซุมพ่อซุมแม่พี่น้องทุกคนนี่แหละได้ซอยดันซอยเชียร์ซอยให้กำลังใจพี่น้อง ที่จริงนี่บ่ใจสิปะช่องในช่วงโควิดอันลูกที่หนึ่งแล้วว่าสิสิปะช่องแล้วสิเซาเฮ็ด YouTube แหละคันสิว่าก็เซาเฮ็ด YouTube นั่นแหละในตอนนั้นเพราะว่าบ่ใจบ่มีเงินสิเติมฮอดบัตรบ่มีเงินสิเติมน้ำมันเลย คิดว่าสิดำเนินต่อไปบ่ได้ก็เลยพอมามาพ้อแม่ทางฮ่องกงเพิ่นก็เลยแบบทำต่อไปลูกทำต่อไป เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นลูกทำไปเรื่อยๆตอนนั้นผัดเพราะว่าบ่ใจก็เฮ็ดเวียกบ่ได้เป็นโรคภูมิแพ้ในตอนช่วงนั้นผัดสิคันสิว่าก็มาแต่ไทยใหม่ๆเฮ็ดหยังยังบ่ทันได้คันสิว่าก็ต่อมาก็เกิดบ่ใจก็ได้ประสบอุบัติเหตุเนาะพอประสบอุบัติเหตุปึ๊บก็เพิ่นก็ได้ช่วยแม่เพิ่นทางอยู่ฮ่องกงเพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็ยังมีอีกอ้ายอ้ายเดี๋ยวนี้ก็ติดต่อหากันอยู่แต่ว่าโดนๆก็ทักหากันอยู่อ้ายเพิ่นอยู่ทางอเมริกาก็บ่บ่ถิ้มบ่ปะพี่น้องก็เลยฝากเงินมาให้เอื้อยเอื้อยบ่ใจหั้นแหละก็นำโอนเงินมาให้บ่ใจพอได้ซื้อยุบซื้อยาเออก็ดีใจเด้อที่ว่ามีคนฮักมีคนแพงมีคนแบบห่วงใยเราตลอดถึงว่าเราสิเป็นหยังก็เราบ่มีคนถิ้มเราเนาะบ่มีไผถิ้มเราฮักเราแบบเสมอต้นเสมอปลายเลยก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อก็บ่ใจก็บ่ถือว่าเป็น เอฟ ซี เนาะเพราะบ่ใจถือว่าเป็นหมู่เป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่น้องหลายกว่าเนาะก็คือคนที่ติดตามเราฮักเราอีหลีหั้นล่ะคันคันสิว่าก็ก็ถือว่าเป็นพี่น้องหมดซุผู้ซุคนก็ให้กำลังใจทักมาหาบ่ว่าพ่อทางฝั่งไทยแม่ทางฝั่งไทย พี่น้องเราอยู่ทางเมืองนอกทางอเมริกาทางอันแคนาดาฝรั่งเศส ทุกๆคนทุกๆท่านเนาะก็ล้วนแต่ให้กำลังใจทั้งนั้น เปอร์เซ็นต์ที่ว่าลบนี่ก็มีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พี่น้องที่ในในช่องบ่ใจเนาะที่ว่ามีคนมาด่ามาหยังนี่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซะว่าว่าซั่นซะแทบสิบ่มีเลยพี่น้อง เพราะว่า ส่วนหลายแม่นนั่นมีแต่คนฮักฮักแพงเฮาแต่ว่าบ่ใจก็สิอยู่แบบนี้สิเฮ็ดแบบนี้ตลอดไปเนาะในเมื่อมีซุมเจ้าให้กำลังใจข้อยเนาะข้อยก็สิอยู่กับซุมเจ้าตลอดไป ถ้าว่ามื้อใดที่ซุมเจ้าบ่ต้องการแล้ว แล้วข้อยก็จั่งบ่เห็นข้อยถ้าในเมื่อซุมเจ้าให้กำลังใจข้อยได้นี่ตลอดข้อยก็สิอยู่นำซุมเจ้าอยู่นำพ่อนำแม่พี่น้องนี่ล่ะตลอดไปพี่น้องคลิปนี้ก็ถ้าเว้าหยังผิดไปเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้